เริ่มแรกเลยก็คือหนิงกับคุณสามี วางแผนที่จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน จากนั้นเราจึงเริ่มมองหาบ้านในฝันเพื่อจะต้อนรับ สมาชิกคนใหม่ เราเริ่มมองหาบ้านโครงการทั้งหมดในพัทยา หามาเกือบหมดแล้วใน budget ที่เราตั้งไว้ณตอนนั้นคือ10 ล้านบาท ล่าสุดเราไปดูโครงการอยู่โครงการหนึ่งเป็นโครงการใหญ่และมีชื่อเสียงในพัทยา เราไปดูประมาณ3 ครั้งเพื่อ confirm กับตัวเองว่าสรุปว่าเราจะซื้อจากที่บ้านโครงการนี้หรือว่าเราจะหาที่ดินซื้อเอง ก็คือ หลังจากที่ได้เข้าไปดู โชว์รูมหรือบ้านตัวอย่างนะคะ นักขายก็พาไปดูบ้านที่กำลังสร้างใกล้เสร็จแล้ว แล้วณตอนนั้นน่ะหนิงเห็น ทางโครงการเขากำลังตกแต่งเฟอร์พอดูรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย ภายในตัวบ้านฟ้องฟังก์ชันที่เขาจัดวางเนี่ยค่ะหนิงก็เลยแบบรู้สึกว่า มูลค่าบ้านที่เขาขายเนี่ย ก็คือ จริงๆแล้วก็คือไม่เหมาะสมกับเม็ดเงินของเรา ก็คือบ้านคุณภาพ ต่ำแต่เขาขอเหมือนกับแบบว่าเราจ่ายราคาสูงหลังจากนั้นหนิงจึงตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงหนึ่ง เพื่อสร้างบ้านในฝันของตัวเอง และก็มาได้ที่ดินปัจจุบันนี้ที่เรากำลังทำโครงการอยู่ นะคะ พอเรามาทบทวนกับครอบครัวเนี่ยเรารู้สึกว่าที่ดินแปลงนี้มันใหญ่เกินไปสำหรับเราสองคนซึ่งอาจจะเหนื่อยต่อการดูแลรักษา เพราะเราสองคนนั้นน่ะเดินทางรอบโลกกันบ่อยมากเราจึงออกความเห็น กับคุณสามีว่า อาจจะต้องทำบ้านขายด้วยเพื่อ ต้องการมีเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่ร่วมกันช่วยกันดูแลรักษาทรัพย์สินอะไรประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็คือที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงทำโครงการบ้านจัดสรร ชื่อโครงการ Rungsii Village และประเด็นหลักๆที่หนิงได้ตัดสินใจด้วยนั่นก็คือเนี่ยใน budget 10 ล้านบาทที่เรามีอยู่ณตอนนั้นนะคะ เราหาคุณภาพบ้าน แล้วก็พร้อมกับ ความปลอดภัย ไม่ได้ ก็คือหนิงพูดถึงทั้งหมด โครงการในพัทยาเลย นะบางโครงการก็ได้คุณภาพแต่ความปลอดภัยนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่บางโครงการเนี่ย ความปลอดภัยนี่คือได้แต่คุณภาพงานไม่เหมาะสมกับเม็ดเงินของเรา
แนวคิดในการออกแบบของโครงการนี้ก็คือเป็นแบบ Modern Luxury ครับ ก็วัสดุต่างๆก็จะมีความทันสมัย แต่ก็ยังมีความหรูหราเข้ามาประกอบด้วยทำให้คนที่ซื้อบ้านในราคานี้ รับรู้ถึงความรู้สึกที่มีความ หรูหราขึ้นนะครับ อีกทั้งยังมีการประหยัดพลังงานเรื่องของโซลาร์เซลล์ ต่างๆที่เอามาใช้ในงานไฟฟ้านะครับและยังตอบโจทย์ไปถึง EV car ที่มีตัวชาร์จด้วยนะครับ ต้องยกให้กับทาง Developer นะครับก็คือทางคุณหนิงนะครับกับอีกคนหนึ่งคือคุณเลโอนะครับก็ได้มีความคิดที่ต่างจากคนเอเชียหรือว่าคนในประเทศไทยนะครับซึ่งได้นำของวิธีคิดของฟินแลนด์เกี่ยวกับด้านการระบายอากาศด้านการความร้อนนะครับรวมถึงการอนุรักษ์พลังงานที่จะเอาโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้ ก็เอกลักษณ์เด่นของหมู่บ้านนี้ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ครับเรื่องของประหยัดพลังงาน แล้วก็เป็นบ้านที่ save energy ไปในตัวครับ
จุดเด่นของโครงการมีอยู่ 3 ประการด้วยกันก็คือ 1. โครงการติดตั้ง solar rooftop ซึ่งจะเป็นระบบ on grid หรือ off grid นะคะ เนื่องจากค่าไฟสูงขึ้นต่อเนื่องในทุกปี โควิด-19 เนี่ย ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำงานที่บ้านกันมากขึ้น หนิงจึงคิดว่าพวกเราควรทำสิ่งที่ดีงามไปด้วยกันด้วยการนำพลังสีของดวงอาทิตย์เนี่ย ที่มีพลังงานโฟตอนมาแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าใช้เองภายในบ้าน ซึ่งจะช่วยให้เราทุกคนประหยัดเงินค่าไฟฟ้าและมีค่าครองชีพที่ต่ำลง และพลังงานเหล่านี้ ก็เป็นพลังงานที่เป็นมิตรกับธรรมชาติด้วยนะจะช่วยให้เรา ทำให้โลกนี้สวยงามมากยิ่งขึ้น ประเด็นที่ 2 ก็จะเป็น location ถ้าพูดถึงในเรื่อง invest นี่คือ หนิงคิดว่าทุกคนก็จะมองเรื่อง location ก่อนเป็นอันดับแรก ที่ตั้งของโครงการของเราอะขนานกับจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ 7 เข้าเมืองพัทยาก็สะดวกแค่ 5 นาที ไปกรุงเทพก็ 1 ชั่วโมง สนามบินอู่ตะเภาก็ 25 นาทีนะ ติดกับโครงการก็จะมีสนามกีฬา แห่งใหม่ขนาดใหญ่ มีโรงเรียนนานาชาติมูลตรีภักดี ซึ่งแต่ละครอบครัวเนี่ยสามารถเดินไปส่งลูกที่หน้าประตูโรงเรียนได้เลย แล้วก็มีสนามกอล์ฟซึ่งเป็นสนามที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่นักกอล์ฟระดับโลกเข้ามาแข่งขันกัน ก็คือโอนคอร์สนะคะ อยู่ใกล้ๆโครงการนั้นก็จะมีตลาดสดหนองปือ สะดวกต่อการให้เราไปซื้ออาหารสดและอาหารแห้งด้วยนะคะ มีอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะคะ เหมาะสำหรับให้ครอบครัว ไปปั่นจักรยานเล่นหรือไปจ็อกกิ้งกันนะคะ ประเด็นที่ 3 ภายในโครงการจะมี สนามพัตต์กอล์ฟ รองรับไว้สำหรับทุกคน และทุกครอบครัว เพื่อที่จะให้สมาชิกในครอบครัวแต่ละครอบครัวน่ะ ได้ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆร่วมกัน เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ ความรัก ความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น
ครับผมเชิดชัยเรือนใจมั่นนะครับก็เป็น กรรมการผู้จัดการของบริษัท Horizon Pro ซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมงานบริหารงานก่อสร้างของโครงการรังสี นะครับโดยประวัติส่วนตัวของผมเนี่ยก็ทำงานมาทางด้าน บริหารงานก่อสร้างและควบคุมงานมาประมาณสัก30 กว่าปีนะครับของการที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของอาคารสูงนะครับโรงแรมแล้วก็ส่วนของพรีวิลล่าเป็นหลักๆนะครับ โครงการของบริษัทล่าสุดเนี่ย ที่ใกล้ๆในพื้นที่ นี้ก็จะมีในส่วนของโครงการบางสะเล นะครับซันเพบางสะเลนะครับแล้วก็โครงการอีกโครงการหนึ่งซึ่งอยู่ที่ภูเก็ตก็คือเป็นพูลวิลล่าของตรีวนันดานะครับผม โครงการรังสีเนี่ยเป็นโครงการแรกเป็น Developer รายใหม่นะครับแต่พอได้ สัมผัสตรงๆได้ทำงานร่วมกันมาเนี่ยก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น Developer รายใหม่แต่ว่าในส่วนความใส่ใจรายละเอียดต่างๆและมาตรฐานต่างๆที่ โครงการเนี่ย จะมีเน้นในเรื่องของแต่ละรายละเอียดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบนะครับเรื่องแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุและไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาตรฐานการติดตั้งนะครับ โดยในส่วนตัวผมเองพอได้สัมผัสไปเนี่ยโดยเฉพาะกับทางตัวแทนของโครงการที่อยู่หน้างานก็คือคุณเร็กซี่นะครับ ก็จะมีความสามารถนะครับ ในส่วนของเรื่องของ QAQC นั่นคือเรื่องของคุณภาพ นะครับเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ผสมผสานกันระหว่างของตะวันตกกับตะวันออกนะครับมาตรฐานต่างๆรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะมีการผสมผสานกันคุณเล็กซี่ก็จะเป็นคนหนึ่งที่คอย support คอยดูแลนะครับแล้วก็ประสานงานกับทางโครงการกับทางผมเป็นอย่างดีนะครับ
My name is Alex Heiskanen. I'm the project manager for Rungsii Global Group. My position is to make sure the project is in schedule, in budget, and we will finish in the quality as we want it.
The customer will get cooler house. We have a panel on the wall that will block the sunlight so the house will not heat up. Also, we have a ventilation system so the customer get more fresh air and we can get the dirty exhaust air out of the room. The house have solar system, so the customer can save money in the electric. To make sure the customer will get the quality house, we have a standard and tolerance guide. With the guide, we will check all the works that they will be in the limit of the standards, and we can finish all the works in the quality as we have described. So that way the customer will get the house as they have purchased.
ในโครงการของเราเนี่ยมีบ้านทั้งหมด 20 กว่าหลังนะคะ เป็นบ้านแบบบ้านเดี่ยวต้นรัก แล้วก็ Exclusive Villa Exclusive Villa มี 3 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยโดยประมาณ 390 ตารางเมตร เนื้อที่ดินโดยประมาณ 109 ตารางวา แบบบ้านเดี่ยวต้นรักมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยโดยประมาณ 200 ตารางเมตร เนื้อที่ดินโดยประมาณ 50-65 ตารางวา ขอเชิญเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวรังสีกันค่ะ